สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นลายดอกไม้ลายนี้กันนะคะ ลายนี้ก็จะเป็นดอกบัวจิ๋วนะคะ จะเป็นแบบใหม่สวยและก็น่ารักมากๆ ทำไม่ยากด้วยนะคะ ลายนี้สามารถทำเป็นตัวเปล่านะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้ด้วย ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สามารถใส่ได้ทั้งเหรียญ1บาท 2บาท 5บาท 10บาทเลยนะคะ อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะ ลายนี้ มือใหม่ก็สามารถฝึกทำได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำแล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เริ่มขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของริบบิ้น ริบบิ้นที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะเลือกใช้เป็นของตา TW ตัวนี้ก็จะเลือกใช้เป็นแบบที่มีเส้นสีทองคาด2เส้นด้วยนะคะ จะได้เพิ่มความสวยงามให้กับตัวชิ้นงานของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดริบบิ้นเบอร์ 2 เราจะใช้ทั้งหมดนะคะ 4 เส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ 70 เซนติเมตร เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดปลายริบบิ้นให้เป็นปลายแหลมแบบนี้เลยนะคะ ทั้ง2ด้าน เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่าย ต่อมานะคะ เราก็จะมาเริ่มลงมือพับกันเลย โดยที่เราจะพับริบบิ้นนะคะ ให้ริบบิ้นของเราเหลื่อมกัน ประมาณนี้เลยนะคะ ความยาวที่พับก็จะวัดจากปลายตรงนี้ถึงปลายตรงนี้ ให้ได้เท่ากับ1นิ้วพอดีนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้มือซ้ายกดปลายเอาไว้นะคะ แล้วก็มือขวากดตรงกลางนะคะ อีกฝั่งหนึ่งให้เป็นรอยพับไว้ แบบนี้เลยนะคะ แล้วทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านริบบิ้นขึ้นมา เราจะเอาริบบิ้นนะคะ ฝั่งที่เป็นด้านยาวนะคะ เอาขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้นะ เอาขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้แล้วทีนี้เราก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐาน โดยที่เราจะแยกเอาเส้นที่1ออกมาก่อนนะคะ ตั้งไว้แบบนี้เลยนะ อย่าลืมนะคะ สำคัญมากนะคะ ขั้นตอนนี้เราต้องเอาเส้นยาวขึ้นไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ ทั้ง4เส้นเลย ต่อมาเอาเส้นที่2นะคะ มาคล้องเข้าไป เส้นที่1แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นที่3นะคะ คล้องเส้นที่2เอาเส้นที่4เส้นนี้จับมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สอดนะคะ เข้าไปในช่องที่1ตรงนี้เลย แล้วก็จับกลางออกล้วงเอาเส้นที่3เข้ามานะคะ แล้วก็ดันจัดริบบิ้นให้กระชับนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเราแบบว่ากลัวทำไม่ถูกต้องนะคะ เราก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ว่าริบบิ้นเส้นยาวเราขึ้นมาไว้แบบนี้นะคะ ครบทั้ง4เส้นหรือเปล่านะคะถ้าไม่ครบต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะคะ เพราะว่าในขั้นตอนสุดท้ายเราจะเหลือริบบิ้นเส้นยาวเส้นสั้นนะคะ อาจจะไม่พอสอดเก็บได้นะ ต่อมาเราจะมาแยกให้เป็นฐาน8นะคะ เริ่มจากนี้เลยคู่ด้านล่างนะคะ พับเฉียงขึ้นไปด้านบน ในส่วนของตรงนี้เราจะทำเป็นทรงกลมก่อนนะคะ ด้านขวามือนะคะ เราก็จะ พับเฉียงขึ้นไปด้านบนนะคะ แบบนี้เลย เส้นด้านบนนะคะ เราก็จะพับเฉียงลงมาข้างล่าง แบบนี้นะคะ แล้วด้านซ้ายมือเราก็จะจับริบบิ้นนะคะ โค้งแล้วก็เอาปลายนะคะ มาสอดล็อกเข้าไปในช่องตรงนี้เลย แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็จะกดนะคะ ให้เป็นรอยพับไว้ทั้ง4ด้าน จะได้แบบนี้เลยนะคะ ต่อมาเราจะมา ทำให้เป็นทรงกลมแล้วนะคะ ก็จะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ถ้าใครที่ทำเป็นอยู่แล้วก็ ล่วงหน้าไปก่อนได้เลยนะคะ ข้างหลังนะคะ เราจะคีบเอาไว้แบบนี้นะ แล้วเส้นนี้ก็มาจับแบบนี้นะคะ หรือใครไม่ถนัดแบบนี้ก็วางลงที่บนโต๊ะเลยก็ได้นะคะ ต่อมาเส้นที่2เอาขึ้นมาทับนะคะ เส้นที่1เอาเส้นที่3ทับเส้นที่2เอาเส้นที่4นะคะ ทับเส้นที่3ทับกันแบบนี้ทั้งหมดนะคะ4เส้น แล้วทีนี้เราจะวางเส้นแรกด้านในสุดนะคะ เส้นนี้นะ เส้นนี้นะคะ เราจะวางลงนะคะ แล้วก็เอาเส้นที่5ขึ้นมาแทน ในส่วนของตรงนี้เราจะวางสลับกันขึ้นลงนะคะ ให้ครบทั้ง8เส้นเลย เส้นที่2เส้นนี้นะคะ เราก็ วางลง แล้วก็เอาเส้นที่6ขึ้นมาแทนแบบนี้นะคะ เส้นที่3เส้นนี้นะคะ วางลง แล้วก็เอาเส้นที่7ขึ้นมาแทนแบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นที่4นะคะ เส้นสุดท้ายเราก็วางลง แล้วก็เอาเส้นที่8นะคะ ขึ้นมาแทนแบบนี้ ตรงนี้ก็จะมี4เส้นเหมือนเดิมนะคะ เหมือนตอนที่เราเริ่มเลยนะ ส่วนด้านหลังจะได้แบบนี้แล้วนะคะ จะไม่มีริบบิ้นที่ต้องหยิบขึ้นนะ ต่อมาเราจะมาสอดล็อกริบบิ้นแล้วนะคะ ก็จะเริ่มจาก เส้นแรกด้านในสุดเหมือนเดิมเส้นนี้นะคะ วางลงนะคะ แล้วก็เอาเส้นที่2เส้นถัดกันมาเส้นนี้นะ ดึงถอยมาข้างหลังแบบนี้เลย แล้วก็สอดเข้าไปในช่องที่1ช่องที่1จะอยู่ข้างกับเส้นแรกที่เราวางนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะสอดยากนิดนึงสำหรับมือใหม่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย นี่นะคะ ประมาณนี้นะ เส้นแรกที่เราวางจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดึง จะได้แบบนี้เลย แล้วก็เอาเส้นที่3เส้นนี้ก็ดึงถอยมาข้างหลังเหมือนเดิม แล้วก็สอด ช่องที่1นะคะ แล้วเบี่ยงออกมาตรงช่องที่2แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง แล้วก็เอาเส้นที่4เส้นนี้นะคะ สอดเข้าไปตรงช่องที่1นะคะ แล้วก็เบี่ยงนะคะ มาตรงช่องที่3นะคะ แบบนี้เลยนะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วทีนี้ก็ดึง ให้กระชับนะคะ เส้นที่บิดอยู่แล้วก็บิดคืนทรงแบบนี้นะคะ ดันจัดแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราถนัดที่จะดึงวนทีละเส้นก็อาจทำได้เหมือนกันนะคะ ก็ดึงไปแบบนี้เลย แล้วก็ช่วยดันนิดนึงก็ได้นะคะ ดันเข้าแบบนี้นะ กระชับประมาณนี้แล้วนะคะกระชับประมาณนี้แล้วนะ เราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาเส้นนี้บิดอยู่แล้วก็บิดคืนทรงก่อน ประมาณนี้นะคะ เราก็พลิกกลับด้านขึ้นมา ด้านนี้เราก็จะพาดข้ามริบบิ้น3เส้นนะคะ เริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ หยิบขึ้นมาแล้วก็จับโค้งไปเลยนะคะ เราก็นับไป 1 2 3 พาดมาแบบนี้เลยนะ พาดข้ามมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาเส้นที่2ฝั่งซ้ายมือนับไป 1 2 3 แล้วก็วางลงแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นที่3นะคะนับไป 1 2 3 แบบนี้นะคะ ข้าม3มาเรื่อยๆเลยนะคะ ข้าม3มาเรื่อยๆแบบนี้เลยนะ เราก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะเอาเส้นแรกนะคะ ด้านบนเส้นนี้นะ จับโค้งมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สอดนะคะ เส้นที่1ตรงช่องที่1นะคะ ข้างกันกับเส้นสุดท้ายที่เราวางตรงนี้นะ ทีนี้เราก็จะดึงให้กระชับเลยนะคะ แล้วก็เอาเส้นที่2นะคะ เส้นเรียงต่อกันมาเลยนะ เราก็จับโค้งนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปตรงช่องที่1เบี่ยงออกมาตรงช่องที่2แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง เส้นที่3นะคะ เราก็ทำเหมือนกันเลย จับโค้ง แล้วก็สอดช่องที่1เบี่ยงออกมาตรงช่องที่3แบบนี้นะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ดึงนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ก็จะเป็นทรงกลมนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาเลย เพราะว่าเราจะมาดึงจัดด้านนี้ ด้านนี้จะทำให้เราดึงจัดได้กระชับกว่าด้านเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ อย่าดึงแรงทีเดียวนะ ถ้าดึงแรงทีเดียวนะคะ ริบบิ้นของเราอาจจะยับนะคะ อาจจะทำให้ตัวชิ้นงานไม่สวยนะ กระชับแบบนี้แล้วนะคะ เราก็พลิกกลับด้านขึ้นมาตรวจสอบด้านนี้ด้วยก็ได้นะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะ สอดริบบิ้นนะคะไปนะคะ ตามแนวเส้นหรือว่าสอดข้าม3เส้นนั่นเองนะคะ 3เส้นก็คือในส่วนของตรงนี้นะคะ3เส้นตรงนี้นะ นี่เขาก็จะไปตามแนวเส้นของเขาเลยนะคะ เราก็ดึงให้กระชับนะคะ เอาเส้นที่2วนขวามือนะคะ ข้าม3ไปแบบนี้เหมือนเดิมเลยนี่นะคะ ริบบิ้นก็จะเรียงเส้นกันมาแบบนี้นะคะ เราสอดยังไงก็ได้นะคะ ไม่ต้องสอดเรียงเส้นก็ได้นะคะ ขั้นตอนนี้ก็สอดไปให้ครบทั้ง8เส้นเลย พอเราสอดครบ8เส้นแล้วนะคะ เราก็จะ ดึงจัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า ตอนที่เราสอดเมื่อกี้ริบบิ้นก็อาจจะเลื่อนตามนะคะทำให้ไม่กระชับนะ แบบนี้เลยนะ แล้วก็พลิกกลับด้านขึ้นมาเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำในส่วนของ เกสรด้านในตรงกลางตรงนี้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เราก็จะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ก็จะจับริบบิ้นนะคะ โค้งขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งไปกลับลงมาด้านล่างแบบนี้นะ เอาใหม่อีกหนึ่งครั้ง เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จับโค้งนะคะ ดึงขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ บิดปลายลงมา สอดนะคะ ตรงเส้นของเขาเลยนะ ด้านหน้าตรงเส้นของเขานะคะ ก็คือตรงนี้นะ สอดออกไปนะคะ ข้าม2เส้น นี่นะคะ2เส้นตรงนี้นะ1 2นะคะ อาจจะให้ดูนะคะ ลักษณะการสอดก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่นะคะ ข้าม2เส้นตรงนี้ นี่นะคะ ลักษณะนี้เลย ลักษณะนี้เลยนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะดึงให้กระชับ ดึงให้กระชับนะคะ ถ้าเราสอดนะคะ ช่องแรกได้ กลีบแรกได้ก็จะสอดง่ายๆนะคะ กลีบต่อไป ก็จับดึงขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็โค้งกลับลงมาด้านล่าง สอดนะคะ ด้านหน้าเส้นนะคะ ที่เราทำเหมือนเดิม เนี่ย ตรงนี้ก็จะง่ายแล้วนะคะ ก็จะเรียงเส้นกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะ จะข้าม2เส้นแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ แบบนี้เลย นี่นะคะ ลักษณะนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็จะ ทำแบบนี้นะคะ วนให้ครบนะคะ ทั้ง8เส้นเลยนะ จับดึงขึ้นไป แล้วก็โค้งลงมาด้านล่าง แล้วก็สอดนะคะ ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ง่ายแล้วนะคะ อาจจะสอดยากแค่กลีบแรกนะคะ แล้วก็ดึง ทำเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเราแบบว่าทำถนัดแล้วนะคะ เราไม่จำเป็นต้อง ดึงขึ้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราทำแบบนี้เลยก็ได้ บิดแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วก็ สอดเลยนะคะ นี่แบบนี้นะคะ นี่เอาแบบที่เราง่ายๆเลยนะคะ แบบไหนก็ได้นะ บิดแบบนี้ บิดแบบนี้เลย ถ้าไม่เข้าใจก็ทำเหมือนแรกๆนะคะ พอเราทำชินมือแล้วเราก็จะบิดไปท่าไหน ก็ได้นะคะ ลองทำดูนะคะ ทำไม่ยากนะคะ มือใหม่ก็สามารถฝึกทำได้นะคะ เป็นลายถือว่าเบสิกนะ ดอกบัวจิ๋วลายนี้ถือว่าเบสิกอยู่นะคะ สำหรับลายดอกบัวนะ นี่ก็จะได้ลักษณะดอกแบบนี้เลย กลีบแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะจัดแต่งกลีบไหนที่เราดึงไม่เท่ากันนะคะ สวยงามแบบนี้ดีแล้วนะคะ เราก็จะ มาทำกลีบรอบนะคะ โดยที่เราจะดึงริบบิ้นนะคะ ดึงปลายขึ้นแบบนี้นะ ทำเป็นกลีบบัวนะคะ กดนิดนึงให้เป็นรอยพับนิดนึงนะคะ แล้วก็ โค้งกลับลงมาด้านล่าง แล้วก็ม้วนหนึ่งครั้งแบบนี้ แล้วก็สอดนะคะ ตรงด้านหน้าเส้นแบบนี้เลย ปลายริบบิ้นจะโผล่ออกมาข้างล่างแบบนี้เลยนะคะ ง่ายมากๆนะคะสำหรับกลีบบัวนะ ใครที่ทำเป็นอยู่แล้วก็บอกเลยว่าทำได้แน่นอนนะคะสำหรับลายดอกบัวจิ๋วดอกนี้นะคะ ลักษณะกลีบจะได้แบบนี้เลยนะ เราก็จะทำวนให้ครบนะคะ ทั้ง8เส้น นี่นะคะ ดึงกลีบให้เท่ากันก็จะได้ทรงดอกที่สวยแล้วนะคะ ลองฝึกทำกันดูนะคะ ลองฝึกทำกันดูทำไม่ยากเลย ริบบิ้นแตกเรียบร้อย สอดใหม่นะคะ สอดใหม่ไม่เป็นไรนะคะ อาจจะสอดยากนิดนึงนะ สำหรับมือใหม่ก็อาจจะแบบว่า ติดติดขัดขัดหน่อยนะคะ เนี่ย ในขั้นตอนนี้นะ นี่นะคะ เราก็ดึง นี่กลีบที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้สวยมาก น่ารักมากลายนี้ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ ถ้าเราอยากแบบว่าสอดออกง่ายๆ เราต้องกดนะคะ ด้านล่างลงแบบนี้ด้วยนะคะ กดลงแบบนี้นะคะ แล้วค่อยสอดออกมานะ ก็จะทำให้เราสอดได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ดึง นี่แบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทำวนให้ครบทั้ง8เส้น เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ดอกที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ กลีบไหนที่ไม่เท่ากันเราก็ดึงจัดแต่งได้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะ ก็ดึงปลายของริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ ดึงลงแบบนี้นะคะ จัดแต่งให้สวยงามให้กลีบเท่ากันนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ ก็ดูนะคะ ตามแบบที่เราชอบได้เลย จับกลางออกนิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาสอดเก็บนะคะ ปลายริบบิ้นที่เหลือนะคะ โดยที่เราจะ พับลงมาก่อนนะคะ เริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้ เราจะสอดกลับขึ้นไปแบบนี้นะ สอดกลับขึ้นไป แต่ว่าเราจะสอดให้ทะลุออกมาตรงกลางกลีบตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ กลางกลีบตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ เราก็ดึง นี่นะคะ เสร็จแล้วเส้นต่อไปนะคะ เราก็จะดึงก่อนนะคะ ดึงก่อนนะ ดึงแบบนี้แล้วค่อยสอดกลับขึ้นไปนะ แบบนี้นะคะ จับโค้งเลย จับโค้งแล้วก็สอด นี่นะคะ ก็ พยายามนะคะ ให้ริบบิ้นของเราโผล่ออกมาตรงกลางกลีบแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง ทำวนไปเลย ก็ดึงกลีบก่อน แล้วค่อยสอดกลับขึ้นไปแบบนี้ นะคะ ขั้นตอนการสอดเก็บก็ไม่ยากเลยนะคะ อยากให้ลองทำตามกันดู นี่นะคะ อันนี้ก็สอดกลับขึ้นไป แล้วก็สอดแบบนี้นะคะ เหมือนกันเลย เหมือนกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ เสร็จแล้วข้างหลังก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัดในส่วนของกลีบนะคะ ปลายริบบิ้นที่เหลือตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้วิธีการดึงขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วค่อยตัดนะ แบบนี้เลยนะ จะทำให้เราตัดได้ชิดมากๆนะคะ ดึงขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัด นี่นะคะ ตัดแบบนี้นะคะ ตัดให้ชิดเลยนะคะ ดึงแล้วก็ตัด <laughs> แล้วก็ ตัดให้หมดทั้ง8เส้นนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ดอกที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้สวยแล้วก็น่ารักมากๆนะคะ ทีนี้เราจะมาใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราก็จะ ใส่เหวี่ยงไปตามแนวริบบิ้นเลยง่ายๆนะคะ ใส่ได้ทั้งเหรียญ1บาท2บาท5บาท10บาทเลยนะคะ นี่เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครที่ชอบลายนี้นะคะ อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย